เค สวัสดีด้วยนะครับ อยู่ผมเองนะ แล้วก็ โอเคนะ วันนี้เราจะ โอ้ มากระโดด tower น่าเบื่อมากเลย ปึ๊บ วันนี้จะผ่านได้ไหม ต้องไปดู ใครไม่ดู ใครไม่กดไลค์ ขอให้ ขอให้ ขอให้กดไลค์ จบ โอ้ กาก อ้า ไปเลย โอเค เนี่ย เขากากเกินไป เอ้ย ทำที่ยืนมา ทำที่ยืนอะไรให้เล็กขนาดนั้นนะ โอ้ เนี่ยผมแต่งตัวใหม่ เออ เท่ไหม ใครบอกว่าเท่ อย่าลืมคอมเมนต์ ทุกคนก็จะลืม บางคนก็ลืม บางคนก็ขี้เกียจคอมเมนต์ บางคนก็ไม่คอมเมนต์เลย เออ ย่า แค่นี้ก็ผ่านแล้ว ไม่เอา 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 เราชิวๆ ชิวๆ ชิวๆ หมาชิว ชิวเกินไป เออ โอเค ตึบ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  อะ ตรงเนี้ยเหรอ อ้าว ตรงนี้ อ้าว เฮ้ย ปีนขึ้นมาแบบนี้ โอ้ ทางลึกลับ ทางลึกลับซับซ้อน โอเค ผมเก่งไง อ่ะ อ้าว พูดยังไม่ทันขาดคำ ผมเก่งได้ไงเนี่ย เนี่ย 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 ดู ดู เนี่ย กระโดด โอ้โห มานี้ได้อะ เออ เก่งแค่ไหน คิดดู อ้อม อ้อม เนี่ยเป็นไง เก่งโคตร บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมเก่งแค่ไหนก็ไปดูคลิป คลิปไหนอะ คลิปที่ผมจำไม่ได้เลยกัน โอ้ย มันไม่ถึงอะผู้สร้างเกมผู้พัฒนาเกมมาดูเกมตัวเองหน่อย อันนี้เป็น tower ที่ยากที่สุดแล้วนะเขาบอกมา ใครอ่ะไม่เคยมีใครบอกนะ Wall hop มันจะช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ย มีคนไปถึงด่าน15ด้วยเหรอ เขากระโดดขึ้นไปตรงนี้ยังไงอยากรู้อ่ะ เนี่ยขึ้นไม่ได้สักที ช่วยด้วยผมจะขึ้นไปเนี่ย ผมต้องทำยังไง please bro ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาสอนวิธีทำหน่อย มันไปยังไง มันไปยังไง ฮะ ก็ว่าอยู่อ่ะ โดด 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 ตาย โดด ตาย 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 เอ๊ะจบ รีเซ็ตใหม่ ทุกคนรู้ไหม จาก12 12 12ต่อไปเป็นอะไรรู้ไหม12ต่อไปนะผมจะกดต่อไปนะ12ต่อไปเป็น0 0ข้างหลัง0มันเป็นอะไรยังไม่มีใครรู้เป็น12ครับ มาเตียว โอเค เอ๊ะ ต้องมาที่ไหน ต้องมาที่ไหน เอ๊ะ ทำไมต้องมาผมเนี่ย เอ้า ไปต่อดีกว่า ปึ๊ก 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 ปึ๊กกัก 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 ใครผ่านก็ได้ ใครผ่าน ใครผ่านตรงนี้อย่าลืมมาบอกด้วยนะ ไม่มีใครผ่านหรอกตรงเนี้ย เย้ ผ่านแล้ว เอ้ย เร็วๆ ดิ ไป โอเค อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ แล้วก็เอามา มาเต้ Help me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  ช่วยด้วย ใครที่ชื่อโบออกมารับรางวัลหน่อยครับ โบ โบ เออ เนี่ย โบ โปร โปร เขาชื่อโปร โปรแถมช็อกโกแลต รางวัลดีเด่น ใครก็ไม่รู้ออกมาคอมเมนต์ผม แล้วผมคาดว่าอาจจะเป็นนโบ ไม่มีใครรู้จักนโบเลย นโบคือใคร นโบคือใคร ไม่มีใครรู้จักเขาเลย ผมคาดว่าจากที่เขาคอมเมนต์อันนี้นะ คลิปที่แล้วเนี่ย คลิปที่แล้ว
มากับตันนะครับ
เอ้ย ไม่ใช่คลิปที่แล้ว
โอ้ย สาธิตราม โอ้ย โอ้ย
มันตรงเป๊ะเลยนะ ดู ปกติเขาก็รู้กันอยู่ว่า เฮ้ย มันก็ไม่แปลกอะไรนี่ เขาก็พูดปกติ แต่พอทีนี้ เราสองคนอ่ะ พี่กับน้องอ่ะ ไปตั้งว่ามันตลก ใช่ไหม ตั้งว่ามันตลกอะไรเฮฮาอะไร แล้วพอทีนี้ คนเนี่ย คนนี้จำได้ไหม เอ๊ะ โลโก้เนี่ย เนี่ย ผมก็ได้บอกนโบเขาไว้ว่า มันมีสองฉากนี้ ที่ผมกับพี่ตั้งให้ เป็นแบบนี้แล้วพอทีนี้ เขาก็มาคอมเมนต์ใช่ไหม ผมอ่านชื่อไม่ออกหรอกว่าอะไร แล้วพอทีนี้มันผมตั้งมันน่าจะเป็นนโบแหละ ถ้าไม่ใช่คือบ้าแล้วอะ เนี่ยในคลิปนี้นะทุกคน
กัปตันสวัสดีทุกคนหน่อยสวัสดีครับ
เนี่ย เขามาคอมเมนต์เนี่ย
FC บัตเตอร์ทั้งหลาย
คือแบบ มันแบบ ไม่ไหวอะ เขาเป็นผู้หญิงนะ แต่เขาปลอมตัวเป็นผู้ชาย กดเข้าไปใช่ไหมเออกดมาตรงนี้ แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ นู่นเนี่ย ตั้งทฤษฎีและ ผมตั้งทฤษฎีและ อู้ถ้าไม่ใช่คือออกมาคอมเมนต์หน่อยคนนั้น <laughs> คุณใช่นโบไหม <laughs> คุณใช่ไหมครับ <laughs> โอเคเนี่ยดู
มากับตันนะครับ อยู่โรงเรียนสาธิราม
อันนี้ไม่มีอะไรมาก
โอ้ยสาธิราม
ถ้าจบแบบกระทันหันก็ขอโทษด้วยเพราะว่าผมอาจจะเมมเต็ม
โอ้ ย
นั่นแหละ โอเคนะ ผมอาจจะเมมเต็มนะ ถ้าคลิปจบแบบกระทันหันอะ โอเค ไอคลิปนี้มันยังอยู่เหรอ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา
อ๋อ โอเค ไอ้นี่ลบไปเลย <laughs> อันนี้อัดช่วงปีใหม่ 2025 กำลังจะขึ้น
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเองนะปะโต
นี่เขาดาวอยู่
นะครับนี่คือเกม
ช่วงนี้น่าจะเป็นหวัดนะ ช่วงนี้ เดี๋ยวช่วง ต้น 2025 โอเค ส่วนคลิปนี้
ไว้ด้วยนะครับ อยู่ผมเองนะปะโต้นะ
ขี้เกียจตัดต่อ เนี่ยอันนี้ว่าจะตัดต่ออยู่แต่ โคตรขี้เกียจเลย อันนี้ก็ หาอธิบายก็ช่างผมก็ ไม่มีอะไรจะอธิบายเลย แค่นั้นนะ แล้วก็ตรงนี้ <laughs> อันนี้กบเลยกบ นี่เกมที่ไม่ได้เล่นใครอยากดูก็เฮ้ยทำไมมันยอดวิวเท่ากันน่ะ เฮ้ย ใครอยากดูก็ไปดูได้นะ เนี่ย6วิว6วิวโอเค แล้วก็ไอช็อต มีอะไรบ้างนะ ผมจำไม่ได้ ไอ้นี่ ทุงทุงทุงซาฮูล่ะ ลบไอ้นี่ ลบไอ้นี่เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาใช้แม่แบบใช้แม่แบบผมใช้แม่แบบ บอกไว้ก่อนเลย อย่าลบทิ้งผมใช้แม่แบบ ผมลบอันที่ หายหมดเลยนะ อ้าว ช็อตผมมีแค่นี้เหรอ เนี่ยมันมีไอ้พวกนี้ด้วยไม่ใช่เหรอ ทำไมมันหายไปไหนทำไม เอ้ามันหายไปไหนอ่ะ มันก็เลื่อนลงมาได้นี่ โอเค โคลสนะครับอันนี้ GG Easy ลบไปเลย ลบ ลบ แล้วก็ อ่านเอา กดไลค์ให้กดไลค์ให้ <laughs> กดไลค์ให้ โอเคอันนี้แหละ โอเคเต็มเลย ช่องผมมี93วิดีโออ่ะ เป็นไง แล้วก็ อ้าวเกินไป อันนี้คือบอกหลายคลิปแล้วนะไปเข้ากลุ่มผมด้วย กลุ่มผมชื่อ จะไม่ได้ วันนี้เราจะมามุดท่อกันต่อ ไปกระโดด obby เหนื่อยๆมาแล้ว ต้องมามุดท่อเสี่ยงตาย เกมนี้ผมเคยเล่นนะ เดี๋ยวผมไม่แต่งตัวมาใหม่ด้วย ไม่เท่เลยอะ แต่ละครเก่าเท่กว่าเยอะ นี่มันจะเป็นอ้าว ถ้าจะมุดอ่ะ อ๋อ อันนี้คาน อันนี้คาน โอเค โอ้ ไปทางไหนอ่ะ ช่วยด้วย ผมขาดอากาศหายใจ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ โอเค โคมไฟ โอเคครับ นักมุดถ้ำทั้งหลาย ถ้าไปมุดถ้ำเสี่ยงตายมาก เพราะฉะนั้นมามุดในเกมเถอะ มันมีให้กลิ้งด้วยนะ กลิ้งกดอะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้อ่ะ มันช่วยได้เยอะเลยนะกลิ้งอ่ะ ส่วนแล้วผมจำไม่ได้กลิ้งกดอะไร โอเค อันนี้ถ่ายรูป อันนี้ไม่ใช่ นี่ shop ไม่ใช่ กลิ้งกดอะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้ อ่ะ ผมเดินใต้น้ำได้อ่ะ เป็นไง ตรงนี้เหมือนจะมีช่องรูอะไรสักอย่าง เอ้า ไม่ใช่เหรอ ตรงไหนเพื่อน หาทางเจอไหม เร็วๆ โอ๊ย โอ๊ย ผมเดินในน้ำได้แต่ผมขาดอากาศหายใจอยู่นะ โอเค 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 เนี่ยเหรอ ข้างบนเหรอ อ๋อ ข้างบนจริงด้วย หรือว่าทางเก่า ไม่น่าใช่หรอกมั้ง อันนี้ นี่ใหญ่กว่าเยอะ ฮะ ทางตัน เอาจบแล้วเหรอ เอาดี easy จัง ถ้าจบแล้วเราก็ reset นะครับ มันอาจจะมีต่อแหละ แต่ผมว่า เนี่ยผมเคยไปทางที่มันโคตร โคตรของโคตรของโคตรยากมากเลยนะ นี่ผมแบบ โคตรเทพอะ แล้วพอทีนี้ผมก็ ไปถึงแล้วมันจะมีรูที่โคตรของโคตรของโคตรของโคตรแบบ อย่างเล็กอะแบบ เล็กแบบ เล็กแบบ ไม่ไหวอะ แต่ผมมุดเข้าไปไม่ได้ไง มันอาจจะจบแล้วแหละ ผมก็พยายามมุดเข้าไป แล้วไม่รู้ตัวว่ามันอาจจะจบแล้ว เนี่ย ตอนนั้นผมใช้กลิ้งลงไปตรงนี้นะ กดกลิ้งไม่ได้แล้วเหรอ เอาตัวช่วย ขอตัวช่วย กลิ้งกดไงอะ เนี่ย หรือมันกดไม่ได้แล้วอ่ะ ถ้ากดไม่ได้นี่คือแบบ โอ้ย โดนทำร้าย โอ้ เอาถ้าผม ไม่เห็นคานคุณ ถ้าผมกลิ้งไม่ได้ ผมไม่เล่นแบบคุณอีกต่อไปเลยนะ เจ้าของเกมอ่ะ เออ ถ้าเจ้าของเกมฟังภาษาไทยออกอ่ะ เออ ผมจะไม่เล่นแบบคุณอีก ต่อไป เฮ้ย เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ วีรบุรุษ จอห์นซีน่า ผมเป็นไข้หวัดใหญ่ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่บอกข่าวร้ายดิ เดี๋ยวมันมาก่อน เดี๋ยวมันมาไง เดี๋ยวมันมา เราไม่พูดถึงดีกว่า เดี๋ยวเป็นจริง เดี๋ยวเป็นจริง เออ เป็นจริงแล้วเนี่ย เออ เป็นจริงแล้ว อัดคลิปให้ทุกคนดูไม่ได้เลยนะ เออ อัดคลิปให้ ดู อาจจะไม่ อาจจะได้นะ อาจจะได้ แต่ เปอร์เซ็นต์ได้คือน้อย เออ เนี่ย แต่ก่อนคือผมกดกลิ้งได้แล้วนะ นี่คือกลิ้งไม่ได้เลย กดตรงไหนอะ เนี่ยผมกลิ้งไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยอะ โหดร้ายกันเกินไปอะ เออ ต้องทำแบบนี้ รู้สุดแล้ว รู้สุดแล้ว คือแต่ก่อนกลิ้งช่วยผมมาก แต่ทุกวันนี้ไม่มีกลิ้งแล้วอ่ะ เออ เสียใจอ่ะ กลิ้งคือเพื่อนรักผมตลอดไปเลยอ่ะ เฮ้ย ทุกวันนี้ไม่มีกลิ้งแล้วก็ต้องใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะฮะ อ้าว เราจะไปไหน อ้าว ลืมจดหมายตัวเอง อ้าว ทางนี้มั้ง มา แล้วก็ เฮ้ย นี่ไง มาโผล่ตรงนี้ แล้วไปไหนต่อ แล้วก็มาตรงนี้ต่อ ตรงนี้ต่อ แล้วทางไหนต่อ ทางไหนต่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือขั้วโลกเหนือหรือไง ปีนลงมา ก็ลง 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 แล้วก็ลงตรงนี้ แล้วก็กระโดดลงมาตรงนี้ แล้วก็ยังไงต่อ โดดลงมานี้ ยังไง ยังไงต่อ แล้วทำไมแล้วยังไงต่อ เฮ้ยอย่าบอกนะให้เราไปตรงเนี้ย อ่ะแล้วโดดลงมา นี่คือผมมาน่าจะสุดทางแล้วแหละ น่าจะขึ้นไม่ได้ด้วยต้อง reset อย่างเดียว ถ้าจะไปขึ้นอีกก็ต้องเสียเวลาอีก แล้วก็ต้องหาทางอีก คือมันเสียเวลา เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนแบบ เบื่อแล้วแบบ ขี้เกียจทำแล้วหรือว่า มันยากเกินไปแล้วหรือว่าถึงแล้วก็ ให้กด reset ซะนะ ไป มุดเข้ามาได้แล้ว ไปไหนต่อ เดี๋ยว ชึบ โอเค easy แต่ตรงนี้ไม่ easy แล้ว ตรงไหน แล้วจะลงไปยังไง เอ้า โอเค มันยังไม่เต็มนะ แต่ผมว่าทุกคน ผมหาทางไปไม่ได้อะ จริงนะ มาตรงนี้แทน มาตรงนี้แทน มันก็มีทางตรงนี้เหรอ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนเห็นรูอะไร ไม่น่ามีนะ ฝากคลิปนี้ ถึงสกิบิดี้นะครับ อย่าไปทำ Cameraman เลยนะครับ นิสัยไม่ดีนะครับ ทำร้ายบ้านเมืองนี่ พี่ผมได้อยากได้ลาบูบูอ่ะพี่ผมได้อยากลาบูบู หาทางไม่ได้งั้นก็จบเลยกัน